เราเป็นทาสของเงิน พอเรามีบ้านเราก็ไม่เป็นทาสของการ จ่ายค่าบ้านค่าดูแลรักษาค่าความเสื่อม พอเรามีรถเราก็ไม่เป็นทาสของรถอีกพอเรามีที่ดินเราก็เป็นทาสของที่ดินพอเรามีสิ่งใดก็แล้วแต่เราจะมาเป็นทาสของสิ่งนั้นต้องดิ้นรนเนี่ยเช้ายันค่ำเพื่อจ่ายเพื่อซื้อเพื่อดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ พอเราได้ร่างกายนี้ถ้าสมมติว่าร่างกายนี้เป็นร่างกายไอ้หุ่นยนต์ตัวหนึ่ง เรามาอาศัยอยู่ในร่างกายหุ่นยนต์ตัวนี้เราก็มาเป็นทาสของมัน เราต้องหาอาหารให้มันกิน เราต้องดูแลมันไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วย เราต้องหาเครื่องนุ่งห่มมาห่มให้มัน หาอาหารมาให้มันกินหายารักษาโรคหาที่อยู่อาศัยหาอุปกรณ์เครื่องมือมา support เพื่อให้ร่างกายนี้ ได้อยู่ดีกินดี ไม่ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ตาย แต่สุดท้ายมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มันก็ตาย รู้ไหมสิ่งที่เราหามาดิ้นรนมาทุกข์กับมันมาตั้งแต่เกิดยันถึงทุกวันนี้เราทุกข์มากเลยดิ้นรนมากเลยวุ่นวายมากเลย สุดท้ายร่างกายตาย สิ่งที่เราได้มาเราหวง เราหวงมันเรายึดมันเราห่วงไปหมดเลยห่วงลูกห่วงภรรยาห่วงสามีห่วง ที่ดินห่วงบ้านห่วงรถห่วงทรัพย์สมบัติ แก้วแหวนเงินทองเราห่วงไปหมดเลย จะมีใครเอาของของเราไปใช้ สุรุ่ยสุร่ายหรือเปล่าเขาจะดูแลของของเราดีไหมกูห่วงไปหมดเลย เวลาจะตายก็เครียดก็ทุกข์มาก พอร่างกายนี้แตกสลายตายไป พวกเราไปไหนรู้ไหม พวกเราคือจิตนะ พวกเราก็ล่องลอยไป ไปหาภาชนะ หุ่นยนต์ตัวใหม่เป็นสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์ใต้ดินในอากาศในอวกาศ โอกาสที่ได้ภาชนะเป็นไอหุ่นยนต์มนุษย์เนี่ยยากมากเลย <laughs> นะไหนสิ่งที่พวกเราหามาทั้งหมด สุดท้าย ไม่ทำให้พวกเราพ้นทุกข์พ้นเกิดได้เลย มีประโยชน์อะไรกับการดิ้นรนหาทุกอย่างมาถามหน่อยง่ายๆเราเกิดมาเพื่ออยากได้นั่นอยากได้นี่อยากมีนั่นอยากมีนี่เอาได้ร่างกายไปอยากได้นักเอาร่างกายไป ดูสิได้ร่างกายไปแล้วจะสามารถพ้นทุกข์ได้ไหมพ้นจากการเกิดได้ไหม พ้นไม่ได้ พวกเรานึกดู พวกเรามาได้ภาชนะของไอ้หุ่นยนต์มนุษย์เนี่ย ได้ภาชนะที่เลิศที่สุดได้หุ่นยนต์มนุษย์เนี่ยมีโปรแกรมที่มีมันสมองที่ฉลาดที่สุดแล้ว มันสามารถคิด ตรรกะที่ละเอียดทวนกระแสเข้ามามาเรียนรู้จิตได้ด้วย เป็นสัตว์น้ำเนี่ยไม่มีสิทธิ์มารู้จักจิตเลยนะเป็นสัตว์บกสัตว์ใต้ดินสัตว์ปีกสัตว์ในอากาศในอวกาศหมดสิทธิ์มาเรียนรู้จิตเลย แต่ภาชนะไอหุ่นยนต์มนุษย์เนี่ย ภาชนะเนี่ย เป็นภาชนะที่เลิศที่สุดที่พวกเราได้มันมา ซึ่งยากมากกว่าจะได้ภาชนะมนุษย์เนี่ย